สวัสดีครับคุณผู้ชมกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลวันนี้มีเรื่องของซุปเปอร์สตาร์ที่ดังที่สุดในโลกพาดหัวเลยครับจากบะหมี่สู่รอดอกับคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะแต่ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นต้องบอกว่าวันนี้งานกีฬางานคอนเสิร์ตจะต้องใส่ใจกับเรื่องนี้มากขึ้นนะครับอาจจะเป็นวิชาที่โรงเรียนควรจะสอนซะด้วยซ้ำเพราะอะไรครับถ้าเกิดคุณผู้ชมไปเมืองนอกหรือว่างานซึ่งจัดโดยฝรั่งก่อนงานจะเริ่มเนี่ยนะครับจะต้องมีคนประกาศเลยว่าในกรณีที่ไฟไหม้นะครับประตูหนีไฟจะอยู่ทางซ้ายขวาหรือข้างหลังของงานหลายคนสงสัยว่าทำไมจะต้องมีการประกาศมาวันนี้เราเข้าใจแล้วเพราะเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินคนวิ่งกันเละตุ้มเป๊ะแล้วกลายเป็นประเด็นที่ใหญ่ที่สุดนะครับในวงการกีฬาของอิตาลีและอาจจะต้องละเอียดกว่านั้นด้วยว่าเวลาหนีควรจะเดินไปตรงไหนอาจจะต้องมีไฟส่องเพราะอะไรเพราะเวลามันโกลาหลมันยากที่จะมีสมาธิกับเรื่องไหนเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องสำคัญเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ทั้งหมดนี้คือควันหลงของฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชิงแชมป์ระดับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับซึ่งเรอัลมาดริดจากสเปนชนะทางด้านยูเวนตุสจากอิตาลีไปสี่ประตูต่อหนึ่งแต่ว่าสิ่งน่าสนใจก็คือเกมนี้เล่นกันที่สนามเป็นกลางที่เวลส์แต่มาดริดบอกว่าเล่นที่ไหนไม่สำคัญเพราะอะไรเขาทำแบบนี้ครับ ที่มาดริดคุณผู้ชมวันแข่งนะฮะเขาติดทีวีจอยักษ์ให้แฟนๆได้ชมกันนะครับฉะนั้นนี่พอยิงเข้านี่ก็มันโดยเฉพาะเด็กน้องเสื้อฟ้าคนซ้ายนี่แหละครับ <laughs> น่ารักจริงๆนะครับแต่งานจะใหญ่เนี่ยนะฮะก็ต้องมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยคนใส่เสื้อกั๊กสีเหลืองเนี่ยนะฮะเพราะอะไรครับทุกครั้งเวลาเวลามีคนเยอะๆแล้วเวลาฉลองเนี่ยนะครับ คุมอารมณ์กันไม่ค่อยอยู่มันจะดีใจแบบสุดๆดังนั้นต้องมีคนคอยคอยควบคุมนะฮะนี่ครับเขาชูถ้วยกันที่เวลส์ที่นี่ที่สเปนนะครับก็มีการฉลองกันแบบสุดๆนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทีมคว้าแชมป์ที่เวลส์เสร็จก็บินกลับมาที่สเปนนี่คือบรรยากาศนะครับ ปิดเมืองฉลองครับที่เมืองนอกก็จะมีการแห่ถ้วยนะครับขึ้นรถบัสนะฮะแล้วก็พระเอกของงานก็คือคริสเตียโนโรนัลโดหลังจากยิงไปสองประตูครับกับทรงผมทรงใหม่นะครับ เรียกว่าจากบะหมี่สู่รอดอครับเพราะว่าทางขวาเนี่ยทรงผมเขาจะเหมือนกับบะหมี่นะฮะส่วนทรงซ้ายนี่ทรงรอดอเลยครับอาจจะเหมาะนะฮะกับทางประเทศไทยนะครับไอ้ทรงสิงโตนี่คุณผู้ชมถ้าไม่ใช่คนดังห้ามตัดนะครับของมาเซโลนี่พังแน่นอนนะฮะนี่แหละครับ นี่แกเรธเบลนะฮะ ก็ถ่ายรูปนะฮะถ่ายภาพความประทับใจแห่กันรอบเมืองครับและสุดท้ายเข้ามาฉลองกันต่อนะครับในสนามครับนี่ฮะโรนัลโดกับท่าประจำนะฮะต้องมาตะโกนสู้ เนี่ยประมาณนี้นะฮะแฟนๆก็จะเฮกันตามนะครับแล้วก็กัปตันทีมเซร์คิโอรามอสดูครับหยิบมงกุฎออกมาจากถ้วยนะครับประมาณว่าเราคือราชันแห่งยุโรปแต่ไอ้ท่าไอ้ท่าสองนิ้วนี่ไม่ควรชูนะฮะไอ้ท่าสองนิ้วนี้ไปไปไปชูที่อังกฤษเนี่ยความหมายคือชูนิ้วกลางดีๆนี่เองนะครับ ปีนี้เรอัลมาดริดครับคว้าทั้งแชมป์ลีกในสเปนแล้วก็คว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแชมป์แห่งยุโรปก็ทำให้นักฟุตบอลแต่ละคนนะครับ รับโบนัสหลังจากหักภาษีแล้วคนละ สามสิบสาม ล้านบาทครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็สมควรได้เพราะว่ายากมากๆนะฮะ